กล้าดมรองเท้าตัวเองหรือเปล่าครับ
ไม่กล้าครับ
ทำไมครับ
เขาบอกมาครับว่าพูดว่าไม่กล้าตอนแรก
กล้าดมรองเท้าตัวเองป่ะครับ
กล้าครับ
เฮ้ยจริงเหรอ จะให้ดูคลิปการทำความสะอาดของร้าน 27 เซนนะครับ ลองดูว่าถ้าเกิดหลังจากดูแล้วยังกล้าดมรองเท้าตัวเองอยู่
<laughs> ดูเสร็จไม่กล้าดม
<laughs>
<laughs>
อะไรวะเนี่ยดูคลิปดูคลิปดูคลิป ดูคลิปจบแล้ว คิดว่ากล้าดมรองเท้าอยู่ไหมครับ
ไม่กล้าครับ
<laughs> มันต้องกลับกันหรือเปล่า <laughs> กูเริ่มงงแล้วกูจะตัดยังไงวะ
ไม่คุณก็ตัดคำว่าไม่กล้าไปใส่ตอนแรกใช่ไหมแล้วก็กล้ามาใส่ตอนหลัง
อ๋อโอเค อ๋อโอเคโอเคก็คือเราตอบแบบ backward
เออ reverse
อ๋อจริงๆคือแบบ ตอนแรกไม่กล้า แล้วตอนหลังกล้า
ใช่ใช่
โอเค แบ็คฮอป <laughs>